ไม่สามารถที่จะควบคุมความหิวได้นะครับมันยังส่งผลทำให้การสร้างฮอร์โมนเพศชาย มันถูกกระทบไปด้วยครับผมการลดการทานแป้งหนักมากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้การสร้างฮอร์โมนเพศชายในร่างกายของเรา มันร่วงลงเหวก็เป็นไปได้ครับ
สำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักๆแบบผม สิ่งสำคัญไม่ใช่การฝึกหนักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ แต่มันคือเรื่องของการฟื้นตัว แล้วก็เรื่องของสมาธิที่เราจะใช้ในการฝึกของเราด้วยเช่นกัน นี่คือ Diip CBD Gummy ตัวช่วยของผมในการฟื้นตัวหลังออกกำลังกาย ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อลดความตึงเครียดทำให้ผมนอนหลับได้ลึกขึ้น ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น และถ้าต้องการการโฟกัสระหว่างฝึกที่มากขึ้นนี่เลยครับ Diip CBD Oil แค่หยดใต้ลิ้นก่อนออกกำลังกายทำให้รู้สึกสมาธิดีขึ้น และโฟกัสได้เต็มที่ ใครที่อยากฟื้นตัวไวโฟกัสดีทักมาได้ที่ Line @dip6pack ตอนนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผม มาในคลิปนี้ผมเป็นคลิปที่ผมจะมาพูดถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของการลดการทานแป้งครับหรือว่าการทำ low carb diet ครับว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าสู่โหมดของการตัดแป้งอย่างสุดโต่งเนิ่นนานมากเกินไป ประกอบควบรวมเข้ากับการที่เราทานพลังงานน้อยจนเกินไปนะครับ จะส่งผลทำให้ฮอร์โมนเพศนะครับหรือว่าอย่างยิ่งตัวของเทสโทสเตอโรนของเรานะครับ มันลดการสร้างลงอย่างมีนัยสำคัญครับ อันนี้คือผมไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่ว่ามันมีข้อมูลที่เป็นงานวิจัย แล้วก็เป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องของ physiology หรือว่าเรื่องของสรีรศาสตร์ครับ มายืนยันอย่างชัดเจนครับว่า การที่เราลดการทานแป้งเนิ่นนานและมากเกินไปครับ ส่งผลโดยตรงนะครับต่อตัวของระบบการสืบพันธุ์ แล้วก็การสร้างฮอร์โมนเพศชายในร่างกายของเราครับ หลายคนครับผมอยู่ในโปรแกรมของการทำคีโตอยู่ในโปรแกรมของการทำ low carb นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่คนส่วนใหญ่นะครับผมมักใช้สำหรับการลดไขมันส่วนเกินครับ ซึ่งแน่นอนว่ามีงานวิจัยที่ยืนยันไว้ชัดเจนครับว่าตัวของการทำคีโต แล้วก็การทำ low carb เนี่ยนะครับจะส่งผลที่ทำให้เราสามารถลดไขมันส่วนเกินได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ แต่ยังไงก็ตามครับผมครับ พอเวลาผ่านพ้นไปครับ ถ้าเกิดว่าร่างกายของเรา มันมีการขาดแป้งเป็นระยะเวลานาน ประกอบควบรวม เข้ากับการที่เรามีการฝึกแบบ resistance training ก็คือการฝึกใช้แรงต้านนะครับ อย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับผม พอ low carb กับการฝึก weight อย่างหนักนะครับ มันมาตีคู่กันนะครับ ไม่เคยส่งผลดีในระยะยาวต้องบอกไว้อย่างนี้ครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่นะผมที่ผมเจอจากประสบการณ์ของการเป็นเทรนเนอร์มา 10 กว่าปีเนี่ยนะครับ ก็คือคนที่ทานแป้งน้อย หรือว่าคนที่ไม่ทานแป้งเลยครับ มักเจอปัญหานะครับหลาย ๆ อย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อที่ไม่มีประสิทธิภาพนะครับผม เรื่องของการที่เขานอนไม่หลับนะครับ มีปัญหา mood swing นะครับผม แล้วก็มีผิวพรรณที่ไม่ผ่องใสครับ สาเหตุหลัก ๆ ครับผมนะครับก็อาจจะเกิดจากปัจจัยหลายอย่างครับ แต่หนึ่งในนั้นแน่นอนว่ามันคือเรื่องของการสร้างฮอร์โมนเพศชายที่มันน้อยลงนั่นเองครับ ต้องบอกงี้นะครับว่าผมไม่ใช่สาย anti คนทำ low carb นะครับผมถึงได้ทำวิดีโอนี้มาครับ แต่ว่าผมทำมันขึ้นมาเพื่อจะได้สะกิดเตือนนิดนึงว่า การที่เราจะลดไขมันส่วนเกินนะครับมันมีวิธีการหลายอย่างมากๆครับการทำ low carb ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวิธีนั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเราจะใช้ตัวของการทำ low carb มาเป็นเครื่องมือในการลดไขมันของเราครับแต่เราจะไม่เอามันมาเป็นศาสนา จะไม่เอามันมาทำให้การฝึกของเราเนี่ยผมมันมีประสิทธิภาพที่แย่ลงครับดังนั้นนะครับเรื่องของฮอร์โมนเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราอาจจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็ใส่ใจมันมากขึ้นถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในสายของการเล่น weight training หรือว่าสายฟิตเนสอย่างจริงจังนั่นเองครับเดี๋ยวมาดูว่ากลไกที่อยู่เบื้องลึกเบื้องหลังของการที่เราตัดแป้งแล้วส่งผลต่อการสร้างฮอร์โมนเพศชายนะครับมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับมาในอย่างที่หนึ่งครับก็คือตัวของระดับฮอร์โมนเลปตินก็คือฮอร์โมนในความอิ่มของร่างกายของเรามันลดต่ำลงครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเวลาที่เราตัดแป้งนะครับเป็นระยะเวลานานนะครับผมคือในที่นี้คือนานเกินไปเกิน3เดือนไปแล้วครับ สิ่งที่คนส่วนใหญ่มักเจอครับคือจะมีสภาวะของการที่ไม่สามารถที่จะควบคุมความหิวได้นะครับและมักจะมีอาการหิวผิดปกตินะครับซึ่งนั้นเป็นสาเหตุจากการที่ตัวของฮอร์โมนเลปตินก็คือฮอร์โมนในความอิ่มเนี่ยนะครับมันลดการสร้างลงและจะมีตัวของฮอร์โมนเกรลินเนี่ยนะครับที่มันเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองครับโดยที่ถ้าเกิดว่าตัวของฮอร์โมนเลปตินลดลงครับมันจะไปกระทบต่อสิ่งที่เรียกว่า GnRH นะครับผมก็คือสิ่งที่เรียกว่า gonadotropin releasing hormone ครับซึ่งเป็นฮอร์โมนสารตั้งต้น ที่จะไปกระตุ้นต่อมใต้สมองให้มีการสร้างตัวของฮอร์โมนเพศชายขึ้นมานั่นเองครับคือจริงๆเนี่ยนะครับฮอร์โมนเพศชายของเราถูกสร้างที่ตัวของลูกอัณฑะนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับในต่อมใต้สมองของเราครับจะมีการสร้างฮอร์โมน2ตัวหลักๆครับก็คือตัวของ luteinizing hormone ก็คือตัว LH นะครับผมแล้วก็ตัวของ follicle stimulating hormone ครับก็คือตัวของ FSH นะครับผมซึ่งทั้ง2ตัวนี้นะครับจะถูกส่งไปที่ตัวของอัณฑะของเราและจะทำการสร้างในส่วนของฮอร์โมนเพศชายขึ้นมานั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นนะครับไอสารตั้งต้นแรกนะครับที่อยู่ที่ต่อม pituitary gland ครับก็คือเป็นตัวสร้างฮอร์โมน GnRH ตัวนี้ครับผมนะครับมันจะลดการทำงานลงครับส่งผลต่อการสร้างฮอร์โมนเพศชายทั้งระบบเนื่องจากว่าต้นน้ำของมันครับถูกผลกระทบจากการที่ร่างกายมีการหลั่งของฮอร์โมนเลปตินที่มันลดลงนั่นเองครับโดยที่ถ้าเกิดว่าร่างกายมีการหลั่งตัวของฮอร์โมนแห่งความอิ่มลดลงนั่นแปลว่าร่างกายของเรา มัน sense ได้นะครับมันสัมผัสได้ว่ามันเริ่มมีภัยนะครับดังนั้นสิ่งแรกที่มันจะลดประสิทธิภาพลงและพยายามเก็บรักษาตัวของพลังงานไว้นั่นคือเรื่องของการสืบพันธุ์ครับมันจะเห็นว่าการสืบพันธุ์นะครับมันไม่ได้อยู่ใน priority หลักหรือว่าความสำคัญหลักของการใช้ชีวิตของเราครับดังนั้นตัวของระบบการสืบพันธุ์มันเลยมีการลดการทำงานลงเป็นอย่างแรกนั่นเองครับโดยมันมีงานวิจัยครับที่ถูกตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Metabolism ครับโดยดร.แชนและก็ดร. แมนโทรอสนะครับผมโดยเขาค้นพบว่า ตัวของฮอร์โมนเลปตินครับมีบทบาทต่อการควบคุมระบบสืบพันธุ์อย่างมีนัยสำคัญเลยทีเดียวครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเลปตินมันลดลงครับระบบทางร่างกายของเราครับผมมันจะลดประสิทธิภาพลงการเผาผลาญจะช้าลงนะครับผมแล้วก็ความสามารถในการสืบพันธุ์จะลดลงเนื่องจากว่าตัวของฮอร์โมนเพศมันลดการถูกสร้างลงนั่นเองครับผมครับนี่คือเป็นเหตุผลที่หนึ่งว่าทำไมการตัดแป้งแบบสุดโต่งเป็นระยะเวลานานๆครับผมส่งผลโดยตรงต่อระบบสืบพันธุ์ของเราครับมาในอย่างที่2ครับคือการที่ร่างกายของเรามีอินซูลินที่ต่ำจนเกินไปครับส่งผลต่อการสังเคราะห์การสร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในร่างกายของเราครับต้องบอกงี้นะครับว่าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนข้อแรกนะครับคือร่างกายจะมีการผลิตฮอร์โมนชื่อว่า GnRH นะครับและตัวของ GnRH ตัวนี้จะไปกระตุ้นในส่วนของ pituitary gland ทำให้เรามีการสร้างฮอร์โมน2ตัวขึ้นมาก็คือตัวของ luteinizing hormone แล้วก็ตัวของ follicle stimulating hormone ครับฮอร์โมน2ตัวนี้นะครับจะเดินทางไปกระตุ้นตัวของ Leydig cell ในตัวของลูกอัณฑะของเราทำให้ลูกอัณฑะของเรามีการสร้างตัวของฮอร์โมนเพศชาย หรือว่าตัวของเทสโทสเตอโรนขึ้นมานั่นเองครับการที่ร่างกายของเรามีระดับของอินซูลินน้อยครับร่างกายมันสัมผัสหรือว่า sense ได้ครับว่า เรานะผมมีการทานอาหารที่น้อยลงครับเพราะว่าตัวของฮอร์โมนอินซูลินครับผมจะทำหน้าที่ในการนำพาเอาตัวของกลูโคสแล้วก็กรดอะมิโนครับเดินทางเข้าสู่เซลล์เพื่อร่างกายของเราได้มีการฟื้นฟูซ่อมแซมแล้วก็มีชีวิตอยู่ต่อไปใช่ไหมครับแต่ทีนี้คือถ้าเกิดว่าร่างกายของเราครับผมอยู่ในสภาวะที่มีการหลั่งของอินซูลินน้อยนะครับเป็นระยะเวลานานเป็นเดือนๆครับร่างกายมันจะจับได้อยู่แล้วครับว่าร่างกายของเราครับมีตัวของสารอาหารที่ไม่ครบแล้วก็ไม่มากเพียงพอครับมันเลยส่งผลครับผมทำให้ตัวของ Leydig cell นะครับก็คือตัวของเซลล์ที่อยู่ในลูกอัณฑะของเราเนี่ยนะครับมันลดการสร้างตัวของฮอร์โมนเพศชายลงนั่นเอง
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
โดยมันมีงานวิจัยครับที่ถูกจัดทำ โดยดร.บาเบียรีนะครับผมแล้วก็คณะของเขาครับถูกตีพิมพ์ในวารสาร Journal Clinical Endocrinology and Metabolism ครับค้นพบว่า ถ้าระดับอินซูลินในร่างกายมีภาวะที่ต่ำแบบเรื้อรังจะมีผลสัมพันธ์โดยตรงต่อการสร้างตัวของฮอร์โมนเพศชายในร่างกายของผู้ชายนั่นเองครับมันเลยเป็นปัจจัยนะครับแล้วก็เป็นสาเหตุหลักๆนะครับว่าการที่เราลดการทานแป้งครับบางคนบอกว่าการควบคุมอินซูลินเป็นเรื่องที่ดีครับใช่ครับผมมันช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ไขมันในร่างกายของเรานะครับแต่อย่างไรก็ตามอินซูลินนะครับคือฮอร์โมนแห่งการมีชีวิตอยู่ของเราครับมันนำพาสารอาหารดีๆเข้าสู่เซลล์ในร่างกายของเราครับซึ่งถ้าเกิดว่าร่างกายของเรามีการขาดในส่วนของอินซูลินแบบเรื้อรังนะครับก็อาจจะส่งผลทำให้การสร้างฮอร์โมนเพศชายของเราเนี่ยครับมันถูกกระทบได้นั่นเอง และมาในเหตุผลอย่างที่ 3 ครับที่ทำไมร่างกายของเราถึงสร้างตัวของฮอร์โมนเพศชายน้อยลง จากการที่เราตัดแป้งครับนั่นคือการที่เราอยู่ในสภาวะของการขาดพลังงานเรื้อรังนั่นเองครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับผมว่าพอเวลาที่เราทานแป้งต่ำนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วผมคนปกติที่ไม่ได้รับพลังงานครับมักจะทานอาหารน้อยตามไปด้วยครับมันเลยส่งผลทำให้เขาได้รับตัวของพลังงานในค่า calorie deficit นะครับผมคือพลังงานในค่าลบเนี่ยครับน้อยเกินไปนะครับและอาจจะเนิ่นนานมากเกินไปถ้าเกิดว่าคุณทำไปเกิน 2-3 เดือนครับผมนั่นคือเป็นสัญญาณที่บอกว่าร่างกายของคุณนะครับมันอยู่ในสภาวะทุพโภชนาการครับซึ่งถ้าเกิดว่าร่างกายของคุณมันได้รับพลังงานที่น้อยเกินไปนะครับผมร่างกายจะมีการเพิ่มในส่วนของฮอร์โมนคอร์ติซอลขึ้นมาคือฮอร์โมนในความเครียดนะครับพอฮอร์โมนความเครียดเพิ่มขึ้นมามันจะส่งผลทำให้ร่างกายมีความดื้อต่ออินซูลินไม่พอนะครับมันยังส่งผลทำให้การสร้างฮอร์โมนเพศชายมันถูกกระทบไปด้วยครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของไฮโปทาลามัสนะผมก็คือเป็นสมองในส่วนที่สร้างตัวของฮอร์โมน GnRH นะครับหรือว่าตัวของ pituitary gland นะครับผมก็คือตัวที่สร้างตัวของฮอร์โมน FH แล้วก็ FSH นะครับหรือว่าตัวของ Leydig cell ครับผมนะครับมันจะลดประสิทธิภาพในเรื่องของการสร้างฮอร์โมนลง มันเลยส่งผลทำให้ตัวของฮอร์โมนเพศชายของเรานะครับมันร่วงลงเหวนั่นเองครับโดยในงานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์ในวารสาร British Journal of Nutrition ครับผมค้นพบว่าถ้าร่างกายอยู่ในสภาวะ low energy available นะครับจะส่งผลต่อการกดการสร้างฮอร์โมนเพศโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นชายและหญิงโดยเฉพาะยิ่งในส่วนของผู้ชายนั่นเองครับดังนั้นครับผมนี่คือเป็น 3 สาเหตุหลักๆครับว่าทำไมการตัดแป้งเยอะเกินไป กินพลังงานน้อย ฝึก weight training อย่างหนัก และตัดแป้งเป็นระยะเวลานานมากๆนะครับผมส่งผลทำให้เรานะครับมีการสร้างตัวของฮอร์โมนเพศชายลดลงครับบางคนนะครับมีอารมณ์หงุดหงิดโมโห อารมณ์เสียนอนไม่หลับนะครับและก็มีภาวะที่ร่างกายมีการสะสมไขมันส่วนเกินเพิ่มเติมขึ้นมา จากการที่เขากิน low carb ซึ่งจริงๆมันไม่ควรเกิดขึ้น แต่มันเกิดขึ้นได้จากการที่ร่างกายมันมีการสร้างฮอร์โมนเพศชายลดต่ำลงนั่นเองครับซึ่งถ้า เราต้องการที่จะแก้ปัญหานี้ครับเราจำเป็นจะต้องมีการปรับในส่วนของการกินครับโดยเราควรต้องกิน carb ในปริมาณที่สร้างความปลอดภัยให้กับตัวของร่างกายของเราครับโดยที่เกิดว่าใครที่อยู่ในโปรแกรม low carb ครับในการกิน low carb ที่แบบที่เป็นเส้นแดนที่บอกว่าต่ำสุดนะครับคือควรอยู่ที่วันละ 100 ถึง 200 กรัม นี่ก็ถือว่าต่ำมากแล้วครับสำหรับตัวของการกิน carb สำหรับคนที่ฝึก weight training อย่างหนักนะครับต้องบอกก่อนครับคนเล่น weight หนักๆนะครับกินแป้งวันละ100นี่คือถือว่าน้อยมากนะครับผมดังนั้นนะครับนี่คือเรื่องที่สำคัญนะครับผมคือควรต้องมีแป้งอยู่ในระบบนะครับโดยที่การจ่ายแป้งให้กับร่างกายของเราครับผมคือควรเป็นช่วง post workout meal ก็คือช่วงหลังที่เราออกกำลังกายอย่างหนักในรูปแบบของการเล่น weight training เสร็จแล้วนั่นเองครับเพื่อเป็นการลดฮอร์โมนคอร์ติซอลและทำให้ร่างกายสามารถมีการหลั่งตัวของอินซูลินออกมา และสามารถส่งตัวของกลูโคสและก็ส่งตัวของกรดอะมิโนครับเข้าสู่เซลล์ของกล้ามเนื้อของเราทำให้มีการฟื้นฟู แล้วก็ซ่อมแซมตัวของกล้ามเนื้อ และไม่ทำให้ร่างกายของเรามีความเครียดมากเกินไปนั่นเองครับและอีกอย่างนึงครับที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือการดูถึงตัวของพลังงานภาพรวมนะครับว่าคุณกินพลังงานน้อยเกินไปหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าคุณกินพลังงานน้อยเกินไป และคุณตัดแป้งด้วยครับผมบอกเลยว่า การที่คุณจะสูญเสียกล้ามเนื้อ และการที่ร่างกายจะลดการสร้างฮอร์โมนเพศชายลง ผมแทบเรียกว่าการันตีได้เกือบจะ100%เลยครับผมว่าคุณเจอกับภาวะนี้แน่ๆครับซึ่งสิ่งที่คุณจะเจอนะครับผมคือความต้องการทางเพศลดลงนะครับพลังงานในการฝึกตกลง การสร้างกล้ามเนื้อลดลง แล้วก็คุณจะดูโทรมลงนะครับจะดูไม่สดใสเนื่องจากว่าตัวของฮอร์โมนเพศของคุณนะครับมันลดการสร้างลงนั่นเองครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนี้ครับผมนี่คือ L-leucine ครับเป็นอาหารเสริมประเภทกรดอะมิโนสำคัญที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า BCAA ถึง 4 เท่า ช่วยเร่งการสร้างกล้ามเนื้อ ป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อ ลดอาการเมื่อยล้าจากการฝึกหนัก ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อหลังการบาดเจ็บ และช่วยให้ร่างกายใช้โปรตีนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ต้องการปลดล็อกพลังการสร้างกล้ามเนื้อของคุณ เข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
ดังนั้นสรุปตรงนี้นะครับผมว่าตัวของแป้งนะครับผมไม่ใช่ปีศาจร้ายนะครับไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับบางคนเนี่ยนะครับก็มีมาเถียงผมนะครับผมก่อนหน้านี้ก็คือบอกว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยนะครับมันสามารถอยู่ได้ทั้งที่ไม่มีแป้งเว้ยยุคดึกดำบรรพ์ที่ผ่านมาคือมนุษย์ยุคหินเขาก็ไม่ได้กินแป้งกัน ผมบอกว่าใช่นะครับแต่ว่าช่วงหมื่นปีที่ผ่านมาครับร่างกายของมนุษย์เรามีการ evolve ครับและอีกอย่างหนึ่งคือไลฟ์สไตล์ของคนเล่นเวทครับคือการฝึกใช้แรงต้านครับซึ่งการฝึกใช้แรงต้านร่างกายต้องการตัวของไกลโคเจนนะครับผมต้องการแป้งต้องการน้ำตาลในเรื่องของการที่ทำให้เราสามารถฝึกแบบแรงระเบิดได้ครับและถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อขึ้นไปครับฮอร์โมนเพศชายก็มีความสำคัญต่อการสังเคราะห์โปรตีนแล้วก็การสร้างกล้ามเนื้อของคุณครับผมซึ่งรากฐานของการสร้างฮอร์โมนเพศชายนะครับผมอย่างหนึ่งเลยนะครับไม่ใช่เพียงแค่ไขมันเท่านั้นแต่ว่าเป็นการที่เราได้รับตัวของแป้งในปริมาณที่มากเพียงพอนั่นเองครับผมดังนั้นฝากตรงนี้เลยว่าจะทำ low carb ก็ทำได้ แต่ทำแบบเฉพาะกาลนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อนะครับบอกเลยว่าคุณสร้างกล้ามเนื้อในสภาวะที่ทำคีโตหรือ low carb เนี่ยนะครับผมบอกเลยผมไม่แนะนำนะครับคุณจะเครียดเปล่าๆนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งคือคุณอาจจะเจอกับปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนก็เป็นไปได้ครับดังนั้นครับฝากไว้เลยว่าคุณสามารถใช้ low carb ได้ คุณสามารถตัดแป้งได้ คุณสามารถลดแป้งได้ครับแต่คุณต้องรู้ว่าคุณทำไปเพื่ออะไร แก้จุดติด ลดไขมันเฉพาะกาล หรือว่าต้องการกดไขมันนะครับหรือว่าตัวของ body fat คุณเนี่ยนะครับให้มันลงต่ำดำดิ่งนะครับลงต่ำกว่า 10%อันเนี้ยมันเป็นอะไรที่พอทำได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีไขมันส่วนเกินที่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว หรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้แบบเหมือนต้องการเบรกจุดติดอะไรนะครับผมการทำ low carb ก็ควรพักไว้ก่อน ควรกินแป้งโปรตีนไขมันเนี่ยครับในปริมาณที่เหมาะสมก่อนนะครับผมโดยเฉพาะยิ่งตัวของแป้งครับถ้าเกิดว่าได้รับแป้งได้มากเพียงพอคุณจะรู้สึกมีความสุข คุณจะรู้สึกดี คุณจะฝึกได้หนักขึ้นนะครับผมแล้วคุณจะไม่เจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการที่ฮอร์โมนเพศชายคุณมันตกลงนั่นเองครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากไว้เลยครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคนดีๆที่ผมนำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ